สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายครับ จีนเมื่อเช้าผิดคาดครับ ดันมาปิดตัวเปิดเนาะปิดตัวเปิดก็เป็นการ ทะโลโถทิมมาครับ ดันปิดตัวเปิด เมื่อเช้ามันเปิดท้าย1ท้าย1ท้าย3ปิดท้าย1ท้าย3เลยนะครับ บ่ายนี้แก้มือครับแต่จะมาหรือไม่มาตอน 14 นาฬิกาไอ้ขอ 14 นาฬิกาใช่ 14 นาฬิกาตรงรู้ผลครับ บ่ายนี้ยัง 8 อยู่ครับ ผมยังตาม 8 อยู่นะครับ ยังวาง 8 อยู่ ครับ 81 83 36 38 86 88นี่ทำไม8เยอะจัง 86 88 ครับ เมื่อเช้าเบิ้ลละ น่าจะปิดเบิ้ลเป็นไม่ได้ เช้าปิดเบิ้ลบ่ายปิดเบิ้ลไหมเป็นไม่ได้เหมือนกันนะครับ ติด 98 ไปครับ 9889 ไปแถมไปครับ ก็มันเรียกไม่ได้เยอะนะ ดูเหมือนเยอะ เพียงแต่จับให้มันเยอะขึ้นเฉย89 ก็ซ้ำ เอ้ย 38 ก็ซ้ำเบิ้ลอีกต่างหากครับ ประมาณนี้ครับสำหรับจีนบ่ายครับ อ๋อ มัดอะไร มัด 9 ครับ มัด 9ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนภาคบ่ายนะครับ ก็เมื่อเช้าหลุดบ่ายก็เบาๆแล้วกันเนาะ วันนี้จมูกดีครับ ผมเป็นคนจมูกดีมาก ถ้าอะไรทุดอะไรเน่าอะไรเสียอะไรตายเนี่ยจะได้กิน อย่างเช่นตอนนี้จิ้งจกน่าจะตาย <laughs> กินหาอยู่มาวันสองวันไม่เจอ <laughs> กินไม่อะไรนะเขาเรียกอะไร ไม่จะลงใจเลย ยังหากินยังหาตัวอยู่ไม่เจอครับ โอเคครับ จีนบ่ายประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในหางเสียงบ่ายครับ สวัสดีครับ